เมนูเจจานเด็ดที่งาน Thailand J Food Festival Food View Central East View ซื้อบัตรแบบไม่แลกคืน 150 บาท รับฟรีดีน่างาดำ1กล่องที่ร้านแรกอาหารเจอิ่มบุญกับเมนูราดหน้าเส้นกรอบสเต็กเห็ดออริจิย่างซีอิ๊วเมนูนี้เป็นสูตรของเชฟบิ๊ก
มา
Top Chef ด้วยนะง่ายได้แล้วราดหน้าเส้นกรอบสเต็กเห็ดออริจิย่างซีอิ๊วไม่ว่าจะเป็นเห็ดออริจิฟองเต้าหู้
นี่ รสชาติ
กลมกล่อมกำลังดีเลยว้าวมากคือซื้อเมนูเชฟที่ร้านอาหารเจอิ่มบุญฟรีน้ำแร่มิเนเล่1ขวดด้วยอ่ะไปต่อกันที่ร้าน
ที่ รับ
Pasta&Hamber กับเมนูพาสต้าซอสมะเขือเทศและผักย่าง พี่เชฟเขาให้ซอสแบบฉ่ำๆไปเลย แล้วก็วอกวอกวอกนี่ไงได้แล้วพาสต้าซอสมะเขือเทศและผักย่าง น่ากินสุดๆเลยค่ะ ดูสิให้เครื่องแบบจัดเต็ม แนะนำเลยค่ะเมนูนี้แค่ยืนรอก็หิวไม่ไหวแล้วว่ามันดีอ่ะมันทำถึงคือว่าเส้นแบบกำลังดีเลยค่ะให้มาทั้งพริกเขียวพริกแดงเห็ดต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
ฟักทองเอยอะไรเอยเข้มข้นจริงห้ามพลาด ไปต่อกันที่กระเพาะปลาเจ๊เกียงตำนานความอร่อยนี่ค่ะกระเพาะปลาเจน่ากินไหมล่ะเจปีนี้ไม่ได้หิวอย่างที่คิดนะคะ
ค่ะ
มีแต่ของอร่อยน่ากินไปหมดเลย ดูสิกระเพาะปลาเจก็คือแบบกระเพาะปลาเต็มคำเห็ดเต็มชามแล้วมันสดชื่นอร่อย
สด อร่อยความอร่อยยังไม่หมดไปต่อกันที่ร้านกุ้ยช่ายเจ๊จูตลาดพลูไม่ว่าจะไส้มันม่วงไส้เผือกมันแกวหน่อไม้ไส้เห็ดก็มีหมดเลยค่ะน่าอร่อยสุดๆเลยทีเด็ดเนี่ยจะบอกว่าอยู่ที่น้ำจิ้มเลยนะแล้วก็จัดไปเลยค่ะทุกไส้แป้งบางนะแล้วก็ไส้แน่นมากน้ำจิ้มก็เด็ดจริงค่ะมันเลิศท้ายด้วยของหวานกับ3เมนูเจไม่ว่าจะเป็น
ปิด
Pumpkin coconut milk top ด้วยหน้าเฉาก๊วยและสาคูน่ากินสุดๆเลยค่ะต่อด้วย
ต่อ
Jelly coconut milk นมมะพร้าวที่ top หน้าด้วย Jelly และเฉาก๊วยมันดูสดชื่นนะและสุดท้าย Mango Sago นมมะพร้าว top หน้าด้วยสาคูและมะม่วงน่ากินไหมคะทุกคน
ซื้ออาหารเจ 90 บาทขึ้นไปสิทธิ์แลกซื้อน้ำดื่ม
รับ
1 แถม 1 บุญอิ่มอร่อยกันได้ที่
อิ่ม
Food Park และ Food Patio ทุกสาขา 1-11 ตุลาคมนี้ไปกันเลย